สิงโต สัตว์ป่าที่ถูกขนานนามว่าราชาแห่งสัตว์ร้าย พวกมันเป็นหนึ่งในนักล่าชั้นยอดของโลก และเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่ใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากเสือโคร่ง สิงโตโดดเด่นด้วยขนสีเหลืองทอง และเสียงคำรามทรงพลังที่ได้ยินไกลถึง แปด กิโลเมตร พวกมันชอบหากินในเวลากลางคืน อาศัยอยู่ในภูมิทัศน์ที่เป็นทุ่งหญ้าหรือป่าละเมาะ ทั้งยังอยู่รวมกันเป็นฝูงที่มีโครงสร้างทางสังคมซับซ้อน จากนี้เราจะพาคุณท่องไปในโลกของเจ้าป่า เรียนรู้วิถีชีวิตของพวกมันในแง่มุมต่างๆ ตั้งแต่ที่อยู่อาศัย พฤติกรรม อาหารการกิน การสืบพันธุ์ ไปจนถึงภัยคุกคาม และนี่คือ อาณาจักรราชสีห์สิงโตเป็นสัตว์ในวงเสือและแมวที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากเสือโคร่ง พวกมันมีน้ำหนักเฉลี่ยน้อยกว่าเสือโคร่ง แต่มีส่วนสูงมากกว่า สิงโตมีลำตัวยาวที่ปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเหลืองทอง มีหัวใหญ่ ขาสั้นและหนา กรงเล็บแหลมคม และหางยาวที่มีขนเป็นกระจุกตรงส่วนปลายสิงโตเป็นสัตว์จำพวกแมวเพียงชนิดเดียวที่ตัวผู้กับตัวเมียมีรูปลักษณ์แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าและหนักกว่า น้ำหนักเฉลี่ยของสิงโตตัวผู้คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนตัวเมียคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม จุดต่างที่เด่นชัดที่สุดของสิงโตทั้งสองเพศ คือตัวผู้จะมีแผงคอยาว บริเวณหัว คอ และอก ซึ่งช่วยให้พวกมันโชว์ความเท่ ดึงดูดความสนใจจากตัวเมียเพราะนางสิงห์มักจะเลือกนายสิงห์ที่มีแผงคอหนาแน่น และมีสีเข้มที่สุดมาเป็นคู่ครอง นอกจากนั้น แผงคอที่ช่วยให้แลดูมีขนาดใหญ่ขึ้น ยังใช้ข่มขวัญตัวผู้ตัวอื่น และสัตว์นักล่าชนิดอื่นที่เป็นคู่แข่งด้วย ในอดีต สิงโตสามารถพบได้ทั่วไปในทวีปแอฟริกา รวมถึงบางพื้นที่ของยุโรปและเอเชียแต่ในปัจจุบันพวกมันถูกผลักไสให้ไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติอันห่างไกล ซึ่งครั้งหนึ่งเคยกว้างใหญ่ ทุกวันนี้สิงโตแอฟริกันพบได้เฉพาะในประเทศแถบใต้ทะเลทรายซาฮาราเท่านั้น ส่วนสิงโตเอเชียที่มีจำนวนไม่มากนัก อาศัยอยู่ในพื้นที่ของป่ากี ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย แม้ว่าจำนวนของพวกมันจะลดน้อยลงจากในอดีต แต่แท้จริงแล้วสิงโตเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้เป็นเลิศ พวกมันสามารถอาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ เนื่องจากได้รับความชื้นที่จำเป็นต่อร่างกายจากอาหารที่กิน ภูมิทัศน์ที่พวกมันชอบเป็นพิเศษคือทุ่งหญ้า ป่าโปร่ง และป่าละเมาะ ซึ่งไม่เพียงมีที่กำบังมากมาย แต่ยังมีเหยื่อหลากหลายชนิดให้ล่าอีกด้วย ขณะที่สัตว์ในวงเสือและแมวส่วนใหญ่เป็นนักล่าที่รักสันโดษ แต่สิงโตกลับผิดแผกที่เป็นสัตว์สังคม พวกมันอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มครอบครัวขนาดใหญ่ที่เรียกว่าไพรซึ่งมีความหมายว่าความภาคภูมิหรือความหยิ่งทะนง ซึ่งถือเป็นชื่อฝูงที่สมกับความเป็นเจ้าป่ายิ่งนัก สมาชิกส่วนใหญ่ในไพรจะเป็นตัวเมีย ซึ่งอาจมีได้ตั้งแต่ ห้า ตัวจนถึง สิบห้า ตัว ขณะที่ตัวผู้โดยปกติจะมีเพียงตัวเดียว แต่บางกรณีอาจพบฝูงที่มีตัวผู้ สองถึงสาม ตัวได้เช่นกัน สิงโตตัวผู้จะทำหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตร และประกาศอาณาเขตโดยปัสสาวะบนต้นไม้หรือก้อนหิน พร้อมส่งเสียงคำรามเพื่อเตือนสมาชิกในฝูงเมื่อมีผู้บุกรุก แม้ว่าสิงโตตัวผู้จะปกป้องฝูงของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ตำแหน่งราชาในฝูงก็อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกคุกคามจากสิงโตตัวผู้ตัวอื่นๆ ที่มุ่งหมายจะชิงบัลลังก์ และหากตัวผู้ตัวใหม่ประสบความสำเร็จในการครองตำแหน่งราชสีห์ มันก็จะสังหารบรรดาลูกสิงโตของตัวผู้ตัวก่อนจนหมด สำหรับการหาอาหารเลี้ยงฝูง ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของตัวเมีย เพราะแม้สิงโตตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าและดูเหมือนมีพละกำลังมากกว่า แต่พวกมันกลับเคลื่อนไหวได้ช้ากว่า แถมยังเด่นจนเหยื่อสังเกตเห็นได้ง่าย นั่นทำให้สิงโตตัวผู้ล่าสัตว์ไม่ได้มากนัก ในทางกลับกัน สิงโตตัวเมียแม้จะตัวเล็กกว่า แต่ก็ปราดเปรียวกระฉับกระเฉงกว่า อีกทั้งพวกมันยังทำงานกันเป็นทีม สิงโตตัวเมียจึงสามารถล่าและสังหารเหยื่อได้อย่างยอดเยี่ยม ต่อให้เป็นเหยื่อที่เร็วและใหญ่กว่าพวกมันก็ตาม เอกลักษณ์หนึ่งของสิงโตอันเป็นที่ลือเลื่อง ก็คือเสียงคำรามอันทรงพลัง เสียงคำรามของพวกมันสามารถดังได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เดซิเบล ซึ่งดังกว่าระดับเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูของมนุษย์ และดังกว่าเสียงของสัตว์จำพวกแมวชนิดไหนๆ จนสามารถได้ยินไกลถึง แปด กิโลเมตรเลยทีเดียว ความสามารถในการคำรามของสิงโตนั้นเกิดจากวิวัฒนาการแบบเฉพาะตัว ทำให้พวกมันมีเส้นเสียงพิเศษ โดยทั่วไปสิงโตจะคำรามเพื่อประกาศกร้าว แสดงอำนาจ และเพื่อเตือนภัย นอกจากนั้น เสียงคำรามยังช่วยให้สมาชิกในไพรที่พลัดหลง สามารถตามหากันจนเจอ เนื่องจากเสียงคำรามของสิงโตสามารถได้ยินในระยะทางไกลๆ แม้สิงโตจะเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งกร้าว แต่อุปนิสัยจริงๆของพวกมันกลับไม่ดูเป็นเช่นนั้น สิงโตนั้นชอบการนอนอ้อยอิ่งอย่างเกียจคร้านเป็นที่สุด พวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตไปกับการพักผ่อนมากถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน ถึงพวกมันจะ active ได้ทุกช่วงเวลา แต่ส่วนมากพวกมันจะกระตือรือร้นในช่วงพลบค่ำและตอนกลางคืนที่อากาศเย็นลง อีกทั้งพวกมันยังมีทัศนวิสัยในความมืดดีเยี่ยม ยามราตรีจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการล่าเหยื่อที่สุด ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วในวันหนึ่ง สิงโตจะใช้เวลาเดินประมาณ สอง ชั่วโมง และกินอาหาร ห้าสิบ นาที สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีชีวิตอยู่ด้วยการบริโภคสัตว์อื่น และพวกมันก็กินสัตว์ได้แทบทุกชนิด อาหารของพวกมันจึงหลากหลาย ขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่อาศัย ตั้งแต่กระต่ายป่า ม้าลาย ควายป่า หมูป่า แอนทีโลป ไปจนถึงงูหลาม ยีราฟ และช้าง แม้กระทั่งซากของสิงโตด้วยกันเองพวกมันก็กิน สิงโตนั้นค่อนข้างกินจุ ตัวเมียจะกินอาหารประมาณ สี่จุดห้า กิโลกรัมต่อวัน ส่วนตัวผู้จะกินมากถึง เจ็ด กิโลกรัมต่อวัน หากไม่สามารถกินเหยื่อได้หมดในครั้งเดียว สิงโตจะพักท้อง สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วค่อยกินต่อ เมื่อเหยื่อถูกล่าสำเร็จ สิงโตตัวเมียจะปล่อยให้ตัวผู้ได้กินก่อน แล้วพวกมันค่อยกินตาม ส่วนพวกลูกสิงตัวน้อยจะได้กินทีหลังสุด และจำต้องพอใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ เมื่อผู้ใหญ่กินเสร็จแล้ว โดยปกติสิงโตจะไม่ดื่มน้ำมากนัก แต่พวกมันมักเลือกที่อยู่อาศัยใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งไม่ใช่ไว้ดื่มยามกระหาย แต่เพราะรู้ว่าจะมีสัตว์ชนิดอื่นมาดื่มน้ำไม่ช้าก็เร็ว ซึ่งพวกมันจะรองาบเป็นอาหารนั่นเอง สิงโตไม่ได้มีฤดูกาลผสมพันธุ์ที่แน่นอน แต่สามารถมีได้ในทุกช่วงเวลาของปี สิงโตเริ่มสืบพันธุ์ได้เมื่ออายุราว สองถึงสาม ปี แต่ความเป็นหนุ่มสาวของพวกมันจะสุกงอมเต็มที่เมื่ออายุ ห้า ปี สิงโตตัวผู้มักผสมพันธุ์กับตัวเมียหลายตัวในคราวเดียว สิงโตตัวเมียในฝูงจึงมีลูกของตัวเองในเวลาเดียวกัน ซึ่งพวกมันจะช่วยกันเลี้ยงดูและให้นมลูกสิงโตของตัวเมียตัวอื่นๆในฝูงเหมือนเป็นลูกตัวเอง หลังจากผสมพันธุ์แล้ว สิงโตตัวเมียจะใช้เวลาตั้งท้องเกือบสี่เดือน แล้วจึงคลอด โดยครอกหนึ่งสามารถมีลูกสิงโตตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ตัว ลูกสิงตัวน้อยจะเกิดมาตาปิดและบอบบางอย่างมาก ขนของพวกมันจึงมีจุดสีเข้ม เพื่อช่วยอำพรางตัวขณะอยู่ในรัง ยามที่พ่อแม่ออกไปล่าสัตว์ ลูกสิงโตจะดื่มนมแม่ล้วนๆในช่วงสองเดือนแรก และเริ่มกินเนื้อสัตว์ที่พวกผู้ใหญ่ล่ามาเมื่ออายุสามเดือน จากนั้นเมื่ออายุสิบห้าเดือน ลูกสิงจึงเริ่มฆ่าเหยื่อตัวเล็กๆได้ อย่างไรก็ตาม น่าเศร้าที่มีลูกสิงโตน้อยกว่าครึ่งที่สามารถอยู่รอดจนอายุหนึ่งขวบ และจำนวนสี่ในห้าก็ตายไปอีกเมื่ออายุราวสองขวบ ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการโจมตีของสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นหรือจากความอดอยาก สิงโตที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติมีอายุขัยประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ส่วนสิงโตที่ถูกเลี้ยงในสวนสัตว์มีอายุยืนยาวกว่าสิงโตป่าเล็กน้อย คือประมาณ สิบเจ็ด ปี สิงโตนั้นเป็นนักล่าที่อยู่บนยอดของห่วงโซ่อาหาร พวกมันจึงไม่มีศัตรูตามธรรมชาติให้ต้องเกรงกลัว แม้แต่เสือดาวหรือชีตายังไม่ค่อยอยากยุ่งกับพวกมัน แต่ก็เช่นเดียวกับแมวใหญ่สายพันธุ์อื่นๆ สิงโตกำลังถูกคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่และการล่าสัตว์ ซึ่งล้วนเป็นฝีมือของมนุษย์ ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี สองพันสิบสี่ ประชากรสิงโตลดลงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าใจหาย จากการประเมินล่าสุดคาดว่าทุกวันนี้มีสิงโตตัวเต็มวัยอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน ตัว โดยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในแอฟริกา ด้วยเหตุนี้ สิงโตจึงจัดเป็นสัตว์ป่าที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของมนุษย์เราที่จะต้องฟื้นฟูและปกป้อง ไม่ให้พวกมันลดจำนวนลงมากไปกว่านี้